สวัสดีนะครับ ทาง World Forex เองนะครับก็มี Rebate Club ด้วยนะครับ Rebate Club คืออะไรนะครับเข้ามาดูกันใครมีเว็บไซต์แล้วก็สมัครเข้ามานะครับหรือใครมีแล้วสมัครแล้วก็ล็อกอินเข้ามาได้เลยนะครับเราล็อกอิน เข้าสู่ระบบของเรานะครับที่หน้าเว็บไซต์ของ World Forex เนาะเสร็จแล้วให้เราสังเกตทางด้านซ้ายนะครับจะมี Rebate Club เห็นไหมครับอ่า Rebate Club ทำอะไรได้บ้างนะครับมันคือคะแนนนะครับอ่าคะแนนที่เราสามารถใช้แลก อ่าเป็นดอลลาร์ออกมาได้ถอนได้ด้วยนะครับอ่าแลกอะไรได้บ้างนะครับมาดูกันก่อนนะครับมาดูว่ามันแลกอะไรได้บ้างก่อนนะครับกดไปที่การแลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับแลก วี พี เอส ได้หนึ่งเดือนนะครับเมื่อมีคะแนนเจ็ดร้อยคะแนน ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็สามเดือนนะครับมา แลกได้ สองพัน คะแนนนะครับแล้วก็ หนึ่งพัน คะแนนแลกได้สิบเหรียญนะครับสามารถนำไปเทรดได้หรือจะถอนเป็นเงินสดก็ได้นะครับ แล้วก็สามสิบเหรียญเนี่ยก็แลกด้วย สองพันเจ็ดร้อย คะแนนนะครับสูงสุดอยู่ที่ห้าร้อยเหรียญนะครับแลกด้วย สี่หมื่นสองพัน คะแนนนะครับแล้วคะแนนจากนี้ตรงนี้นะครับเราเอามาจากไหนนะครับไปดูกันนะครับมาที่เมนูผู้เข้าร่วมคลับนะครับ ดูตรงไหนครับอันดับแรกดูตรงที่ค่าสัมพัทธ์ตรงนี้นะครับค่าสัมประสิทธิ์คลับนะครับค่าสัมประสิทธิ์ตรงนี้ได้มาจากตรงไหนนะครับมาดูกันดูที่ตารางนะครับ สิ่งที่จะวัดว่าค่าสัมประสิทธิ์ของเราเนี่ยเท่าไหร่นะครับอันดับแรกที่เราต้องดูเลยคือในเรื่องของ balance นะครับในเรื่องของ balance ก่อนสองดูเรื่องของ lot size ที่เราเทรดมานะครับเท่าไหร่แล้วแล้วก็อายุด้วยนะครับมาดูอันดับแรกเลยนะครับในเรื่องของ balance นะครับหรือ amount factor นะครับ ถ้าเป็น level หนึ่งนะครับ level หนึ่งก็ตั้งแต่หนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับศูนย์ถึงหนึ่งร้อยดอลลาร์นี่คือเราอยู่เลเวลหนึ่งนะครับ เราจะได้คะแนนอ่าเราจะได้ตัวเลขหนึ่งตัวเลขหนึ่งเนาะยกตัวอย่างก่อนอ่ายกตัวอย่างตามรูปนี้เลยนะครับตอนนี้อ่ายอด balance ผมมีอยู่สิบสามเหรียญนะครับเราผมก็จะอยู่ที่ amount หนึ่งนะครับตามนี้เลยดูที่ balance เป็นหลักนะครับดูที่ balance เป็นหลัก เนาะเพราะฉะนั้นใครฝากหรือว่ามีเงินอยู่ใน balance เนี่ยยกตัวอย่างถ้า สามพัน เหรียญตรงนี้นะถึง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์เนี่ยเราก็จะได้ตัวเลข หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่งจุดแปด ตัวเลขตรงนี้จะอยู่ตรงนี้เลยมันจะแสดงโชว์ตรงนี้นะครับ ต่อมาวันที่ลงทะเบียนหรืออายุนะครับเราก็ลงมาดูที่ age factor ตรงนี้นะครับ age factor age factor นี้ก็นับตั้งแต่วันที่เราลงทะเบียนเลยเพราะฉะนั้นลงทะเบียนก่อน ได้เปรียบนะครับลงทะเบียนก่อนได้เปรียบก็คือสมัครมาเป็นสมาชิกของ World Forex เริ่มนับตั้งแต่วันที่เราสมัครเลยนะครับไม่ได้เริ่มนับจากวันที่เราโอนเงินหรือฝากเงินเข้ามานะครับตรงนี้ก็อายุอยู่ประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับเราก็จะได้ตัวเลขคือ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า อยู่ที่เลเวลสองนะครับเห็นไหมครับเราก็มาดูตรงนี้นะครับวันที่ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่นะครับปีสองพันสิบเก้า Age Factor ตัวเลขอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับต่อมามาดูมูลค่าการซื้อขายหรือจำนวน lot size นะครับตั้งแต่เทรดมาเราอยู่เลเวลไหนมาดูนะครับ ดูตรงนี้นะครับ volume factor นะครับอ่าอันนี้ก็เทรดมาแล้วเท่าไหร่ครับ ห้าจุดหก หลอตนะครับก็จะอยู่ที่เลเวลหนึ่ง ตรงนี้นะครับอยู่ที่เลเวลหนึ่งส่วน Digital Contract นะครับตัวนี้ก็เป็นอ่า margin หรือสัญญาที่เราใช้ไป แต่นะครับให้เราดู หลอตเป็นหลักดีกว่านะครับดูหลอตเป็นหลักเลยนะครับดูหลอตเป็นหลักดีกว่าตรงนี้ Contract Size ต้องไล่ตามยาวเลยนะครับเอาไปว่าดูหลอตเป็นหลักนะครับสมมติว่าเราเทรดมาหนึ่งร้อยหลอตขึ้นไปจนถึงสามร้อยนะครับเราก็จะได้ตัวเลข ศูนย์จุดเก้า เนาะเราก็จะได้ตัวเลขรวมกันนะครับทั้งหมดสามระดับก็คืออยอด balance ของเราเท่าไหร่วันที่ลงทะเบียนเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ยอดหลอตของเราตรงนี้ผลรวมมาคือหนึ่งบวก ศูนย์จุดห้า บวก ศูนย์จุดหนึ่ง ก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดหก นะครับอ่าเราได้แล้วครับค่าสัมประสิทธิ์คลับของเราคือ หนึ่งจุดหก ตัวเลขนี้ เอาไปคำนวณเป็นคะแนนให้เรานั่นเองนะครับนะวิธีคำนวณคะแนนเราไปที่ตัวคำนวณคะแนนตรงนี้ เราจะได้รู้ว่าเราเทรดคู่สกุลเงินไหนเราได้คะแนนเท่าไหร่นะครับตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดหก จะตามมา สมมุติว่าเราเทรดที่บัญชี W Profit นะครับ W Profit ก็คือ ปัจจุบันเป็น W Profit Fix นะครับกับ อี ซี เอ็น เนี่ยเปลี่ยนเป็น W Profit นะครับตรงนี้จะเป็น W Profit ระบบยังไม่ได้เปลี่ยนตรงนี้นะครับ เอาเป็นว่า W Profit ก็คือ W Profit Fix หรือสเปรดคงที่นั่นเองนะครับเรามาดูกัน สมมุติว่าเราเทรดคู่ เอ ยู อ่า เอ ยู นะครับ เอ ยู ดี ยู เอส ดี นะครับด้วยหนึ่งหลอตเราเข้าหนึ่งหลอตนะครับส่วนค่า เอ็ม ที พี ก็หมายความว่า ออเดอร์นั้นๆจะต้องปิดบวกหรือขาดทุนเนี่ยปิดบวกหรือปิดลบเนี่ยเกินห้าสิบจุดนะครับย้ำนะครับเกินห้าสิบจุดระบบถึงจะคำนวณคะแนนให้นะครับ ถ้าปิด อ่าสี่สิบจุดไม่ว่าจะลบหรือบวกเนี่ยก็จะไม่ได้คะแนนนะครับดูตรง เอ็ม ที พี ให้ด้วยนะครับประมาณนี้แล้วก็กดดำเนินคำนวณได้เลยนะครับ ออเดอร์นี้นะครับเมื่อผ่านเงื่อนไขเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบคะแนนนะครับหกสิบคะแนนไปดูคู่ต่อไปสมมุติมันไม่เหมือนกันนะครับสมมติว่ามาที่ แคนาดาแคนาดาฟรังแคนาดาฟรังนะครับเทรดด้วยหนึ่งหลอตนะครับกดคำนวณคะแนนได้เลยนะครับ ก็จะได้ห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยสิบหกจุดเก้าหก คะแนนเลยนะครับตัวนี้คู่นี้นะแต่ เอ็ม ที พี ให้เราดู เอ็ม ที พี ด้วยนะครับจะต้องเกินสามร้อยห้าสิบจุดหรือสามสิบห้า pip นั่นเองนะไม่ใช่เปิดแล้วปิดออเดอร์นะครับระวังนะครับคะแนนมันจะไม่ขึ้นนะครับนะเพื่อนๆก็ไปเลือกดูคู่สกุลเงินที่เราเทรดได้เลยตามนี้นะครับประมาณนี้ลองดูคู่ อี ยู หน่อยสิ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับเราเทรดกันเยอะเนาะ อี ยู อาร์ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เจอแล้วนะครับมาดูเทรดหนึ่งล็อตก็คำนวณได้เลยกดคำนวณ ก็จะได้หนึ่งร้อยหกสิบคะแนนนะครับ เอ็ม ที พี ก็อยู่ที่ห้าสิบจุด นะครับ เอ็ม ที พี ห้าสิบจุดก็คือระยะที่ต้องปิดเกินนะครับเกินห้าสิบจุดขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบนะครับระบบถึงจะคำนวณคะแนนให้นะครับประมาณนี้เลยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาดูว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่แล้ว นะครับคะแนนสะสมที่เรารวมมันระบบจะขึ้นตรงนี้ได้เลยนะครับคะแนนที่ใช้แลกแล้วก็จะถูกหักออกไปนะครับ นะใครมีคำถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ถามเข้ามาได้เลยนะครับสิ่งที่แลกได้อยู่ตรงนี้เลยนี่คือรีเบตคลับของเราหลายท่านนะครับที่เป็นสมาชิกมาอย่างยาวนานแล้วหรือเพิ่งใหม่เนี่ย ยังไม่รู้ตรงนี้เลยนะครับรีเบตคลับตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับนะตรงนี้นะครับอย่าลืมเข้ามาดูกันด้วยนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ